Chada Chalida กลับมาแล้วค่ะ กับความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่เราไปพัทยากันนะคะ เรามาต่อกันที่ EP 2 กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ H2O นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะมีโต๊ะให้เราหรือเปล่า ไปดูกันเลย เราถึงแล้วนะคะ เข้าไปกันข้างในเลยจ้า
ร้านที่เรามาวันนี้นะคะ ไม่ใช่ H2O นะคะ แต่เป็นออกซิเจนนะคะ อยู่ที่พัทยาค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่ร้านนะคะตกแต่งน่ารักมากค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็มีโซนให้นั่งหลายโซนค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกนั่งได้นะคะ ว่าอยากนั่งโซนไหนนะ วันที่กุ้งมานะคะ เป็นวันหยุดยาวนะคะ กุ้งมาถึงประมาณ5โมงค่ะ ก็ยังมีที่ว่างนะ กุ้งไม่ได้จองมานะ walk in มา ก็ยังได้นั่งติดทะเลเลยนะคะ ได้โต๊ะนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูเมนูอาหารเลยค่ะ ที่ร้านนะคะมีเมนูให้เลือกเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า สปาเกตตี้ สเต็ก หรือว่าจะเป็นอาหารไทยนะคะ มีทั้งยำ ตำ แล้วก็พวกซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดย่างก็มีนะ พวกกุ้ง กุ้งแม่น้ำก็มีนะ ปลาหมึกอะไรก็มีค่ะ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะ ว่าอยากกินอะไรประเภทไหนนะ แต่ว่าวันนี้กุ๊กมาแค่2คนนะคะ ก็เลยสั่งอาหารไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ search มาคิดว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ดูพระอาทิตย์ตกได้บรรยากาศดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนเขาทำการตลาดใน TikTok เยอะนะ กุ๊ก search หาทีไรก็เจอแต่ร้านนี้ขึ้นมานะ ก็เลยลองมานะคะ มาถึงที่ร้านนะคะ จะบอกว่าร้านตกแต่งน่ารักมาก มีมุมให้เลือกเยอะมากค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่มาร้านนี้นะ ราคาอาหารนะคะ ก็สมกับการตกแต่งร้านค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าเทียบกับวิวแล้วก็โอเคค่ะ ถือว่าได้บรรยากาศนะคะ แล้วก็บริการค่ะ วันนี้นะคะเราสั่งเป็นน้ำเปล่าแล้วก็แตงโมปั่นนะคะ แล้วก็นี่คืออาหารของเราค่ะ
ดูดไปค่ะ ถ่ายวิดีโอนะคะ กินกันเลยเคยดูป่ะ TikTok
อะไรอ่ะ
ไม่เคยดูเหรอที่คนนึงอ่ะที่จะกินอะไรที่แบบว่าเป็นธรรมดาธรรมดาแล้วก็วันนี้นะคะกินนี้นะคะเรากินกันเลยแบบเนี้ย ไม่เคยดูเหรอ ยำเนื้อ
แสดงว่าไอ้นั่นมาให้
ยำเนื้อนะคะเป็นยำเนื้อที่แบบว่า ใส่มะเขือเปราะ รสชาติจะเป็นไงนะเดี๋ยวเรามาชิมกัน วันนี้มุกสั่งเป็นยำเนื้อนะคะแล้วก็โป๊ะแตกไซส์ S เพราะว่ามากันแค่2คนนะคะ ขออนุญาตชิมยำเนื้อนะคะ
เป็นสองคนที่ไม่หิว
ยำเนื้อที่ใส่มะเขือเปราะ
ไม่รู้ดิกัดฟันมา อร่อยไหม โอ้
อธิบายไม่ถูก
แสดงว่าไม่ดี
เพราะว่ามีมะเขือเปราะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ เปรี้ยวโดดมันเป็นยำที่ใส่ เหมือนผัดมากกว่า เป็นยำที่ใส่พริกเผาอะ เป็นยำที่เข้าไม่ถึง หัวเข้าถึงรสชาติมันไม่ถึง
มีก้าง
ต่อมา ชิม โป๊ะแตก
อร่อยมาก
โป๊ะแตกรสชาติดี เป็นรสชาติที่เข้าใจได้ กลมกล่อมไม่เปรี้ยวโดด มีความหวานนิดๆน่าจะหวานจากมะขามเปียก รสชาติดีค่ะกลมกล่อมดี
มะขามเปียกไม่ได้เปรี้ยว
มันมีความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานด้วยมะขามเปียกอะจ้ะ ไม่รู้เรื่องเลย มีมาชิมปลานะคะ โป๊ะแตกจะมีปลากระพง หอยแมลงภู่นะคะกุ้ง แล้วก็ปลาหมึก เนื้อปลาสดดีค่ะ แล้วก็มีก้างนะคะระวัง มีระวังลูกนะ
นั่นไงฉันถึงแบบงงไง
ขออนุญาต ถ่ายก้าง เป็นการอะไรนะ สืบทอดทายาท ปลาหมึกอร่อยปลาหมึกเด้ง แต่ว่าเป็นปลาหมึกตัวเล็กนะปลาหมึกตัวไม่ใหญ่ ตัวเท่านี้
ฉันว่ามันน่าจะหดอ่ะ
แต่หอยตัวใหญ่ หอย แล้วก็กุ้ง โอ้กุ้งตัวใหญ่นะ โป๊แต่งนี้อยู่ที่289 บาท
อืม
ส่วนยำเนื้อนี่มัน189 บาท
ใช่เหรอ
แนะนำให้เป็นเมนูอื่นมากกว่า รสชาติงง แต่แตงโมปั่นอร่อยนะคะ หวานชื่นใจเบาหวาน คนเป็นเบาหวานถูกใจยิ่งนัก
อืม
ตอนนี้วิวดีมากเลยนะคะมองไปฝั่งนู้น ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกนะตอนนี้ แดดมันไม่ร้อนมากตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงจะ6 โมง ใช่ มาเวลานี้นะคะกำลังดี
อืม
ถ้าจะให้ดีก็ เห็นพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลย แล้วก็ ดูไฟสักนิดสักหน่อยให้เข้ากับธีมที่เราใส่มานะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจบจากอันนี้นะคะครูจะไปกินหาดจอมเทียนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าแถวกินยำหอยชื่อดังของเขาหรือเปล่า ขออนุญาตไปกินต่อนะ
อืมเนี่ยผักชีมาในต้นเลย
เพื่อความสวยงาม หรือว่าเพราะว่าเรา
เพื่อความสวยงามมันต้องตัดปะ
ไม่อันนี้แบบว่า ฝรั่งไงฝรั่ง
อ๋อเหรอ ยำเนื้อทำไมมันเหมือนผัด พริกแกงเลย
มันหวานอ่ะมันไม่เผ็ดมันไม่เปรี้ยว มันเบสไปทางน้ำพริกเผาอ่ะเป็นยำเนื้อที่ไม่ใส่น้ำพริกเผาอ่ะ
อืมใช่
ตอนแรกคิดว่าจะเอายำเนื้อเพราะว่าจะได้สั่งฟาง ที่บนหัว เพราะว่ากุ้งกินไม่ได้ไงตอนแรกจะเอากุ้งอะไรนะกุ้งแช่น้ำปลา สักครั้งอยากเล่นไหม
หืม
อยากเล่นไหม ยืน
ทำเปเอ้ยทำบอร์ดเหรอ
เดี๋ยวเรารับหน้าที่กินกุ้งให้นะคะ
นี่เนาะ
เสียสละ อย่าร้องไห้นะอย่าซึ้ง
เดี๋ยวจะลาสุดเลยกูเนี่ย
กุ้งตัวใหญ่ๆดูท่าน่าจะเด้งดึง
ตรงเนี้ยวิวดีกว่า
เค้กเหรอ
ไม่ใช่
ช็อกโกแลตอะไรเดิมนั่นเหรอ
อืม
มันได้มุมสูงเหรอ
อ๋อมันเหมือนมันอยู่ข้างบนใช่ปะมันจะเป็นแบบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนมันเทินขึ้นอ่ะเออแล้วมันก็มีสระน้ำอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อือฮึ
เหมือนเวลาแบบถ่ายมาก็คือเป็นสระน้ำแล้วก็เห็นวิวทะเลไปเลย
เป็นทะเล อืม
มันก็สวยอีกแบบหนึ่ง
อืมว่าฟังดูก็น่าจะสวยนะ
อืม แต่ตรงเนี้ยที่ยื่นไปอ่ะ มันสวยแบบ สวยเนาะ
อืม
มันยื่นไปแล้วแบบว่าน้ำมันสวยมากเลย
อืมแต่ถ้าเราไม่ไปถ่ายตอนเนี้ย ก็จะไม่ได้ดูได้แล้วนะไปปะ
มันจะไม่สวยแล้วนะ อืมไป
ไม่ต้องกินก่อน
พักการกินนะคะ มาถ่ายรูปก่อนนะคะ ก่อนที่แสงจะหมดนะ
อ๋อฉันก็หันไปทางนี้
แล้ว หันไปทางนั้นมันก็จะจับโฟกัสไปหน้าเราเหรอ
น่ารักอ่ะ
มา
ไปเลย เห็นปะ เป็นไง
เต้น TikTok ที่ส่งให้ จริงตอนที่ไปดู ที่แหลมพรหมเทพอ่ะ เห็นตั้งนานใช่ไหมก็ไม่นั่นพอตกก็ปุ๊บเข้าไปเลย
เดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันที่หาดจอมเทียนนะคะ ไปดูร้านหอยเจ้าดังของพัทยานะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ กุ๊กมาถึงร้านนะคะ ประมาณ2ทุ่มเกือบ3ทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังต่อแถวค่ะ คนยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ กุ๊กเลยไม่อยากต่อแถวนะ ก็เลยซื้อกลับบ้านนะคะ ถ้าซื้อกลับบ้านนะคะ มาซื้อข้างหน้าได้เลยค่ะ เขามีถุงเป็นชุดเป็นชุดให้แล้วนะคะสามารถซื้อกลับบ้านได้มีตั้งแต่ 100 150 200 ค่ะ
นี่ของฝาก 150 สองชุด หอมเจียวหอมเจียว150จ้า
เดินเลยร้านหอยมาหน่อยนะคะ ก็จะมีปลาหมึกย่างค่ะ เวลามาทะเลนะคะปลาหมึกย่างก็น่ากิน วันนี้กุ๊กซื้อเป็นปลาหวานนะคะ คิดถึงอดีตนะ ตอนเด็กๆนะ เวลามีงานวัดหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีปลาหมึกย่าง ปลาหวานย่าง เห็นพอดีก็เลยอยากกินนะ นอกจากปลาหมึกย่างกับปลาหวานย่างแล้วนะคะ ไปทะเลอีกอย่างหนึ่งที่คิดถึงก็คือโรตีค่ะ โรตี วันนี้นะคะ ซื้อโรตีกล้วยใส่นูเทลล่าด้วย น่ากินสุดๆ
กล้วยธรรมดา
หลังจากที่เราซื้อเสบียงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมเลยค่ะ กุ๊กจองโรงแรมมาคืนนี้นะคะ 400 กว่าบาทค่ะ ไม่ถึง 500 นะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็จองวันพฤหัสวันศุกร์กุ๊กก็มาเลยค่ะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่างด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ในราคานี้นอนสบายแอร์เย็นค่ะ นี่
แต่ไฟมันจะมีแค่นี้เหรอวะ ไฟไม่มีความสว่าง
แล้วก็ จะเห็นวิวพัทยาตอนกลางคืนด้วยนะคะ
แอร์นี่เขาเปิดหรือยัง
นอกจากวิวแล้วนะ ข้างล่างตอนเช้านะคะ ก็ยังมีสระว่ายน้ำให้เราเล่นด้วยนะคะ นี่ และนี่ก็คือของที่เราซื้อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะยำหอยของป้ากันนะคะ ป้าก็จะแพ็กเกจจิ้งมาอย่างดีเลยค่ะ หอยนะตัวใหญ่มาก แล้วครีมมี่สุดๆค่ะ สดนะคะ ปลื้มใจกับหอยมากค่ะ ตัวใหญ่ ที่กุ๊กซื้อมานะคะ ซื้อชุด 100 บาทนะคะ ก็จะได้เยอะขนาดนี้เลย แล้วก็โรยหอมลงไปค่ะ ถ้าซื้อกลับมานะคะ หอมก็จะได้น้อยกว่าที่ร้านนิดนึงค่ะ ได้เวลาชิมแล้วนะคะ อร่อยอร่อยกับคืนนี้เลยค่ะ ยำของร้านนะคะ กุ๊กว่ามันเป็นเบสที่ไปทางเค็มค่ะ ถ้าได้มะนาวเพิ่มนะ จะฟินมากค่ะ แต่ว่าหอยป้าอร่อยมาก หอยสด หอยหวาน มันมีความครีมมี่ ตัวใหญ่ หอยคือดีมากค่ะ